ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับทางช่องตะวันพาโชค Channel ได้พี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อช่างคมต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่ 29 พย 67 ลาวพัฒนาออก 204 493ครับเลขล่างก็ออก 44เนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อช่างคมพี่น้องงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะพี่น้อง นี่ครับ วันศุกร์ที่ 29 พย 2567 ลาวพัฒนาพ่อช่างคมบนล่างวิ่งลูด1กับ2เน้นที่2 1กับบ่มา2กับบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดวินก็5 6 7ก็หลุดไป นะครับ เอาบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุด ครับบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพอเตรียมพามาติดตามต่ออีกนะครับ ไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ วันพุธ ที่ 4ครับ ลาวพัฒนาพ่อช่างคมนะครับ ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง ครับ4กับ5 4กับ5เน้นที่5ครับชุดวินนี่พี่น้องติด8 9 0นะครับ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ48 49 40นะครับ58 59 50นะครับ ครับส่วนตัวเน้นพี่น้อง ครับเน้น59 50 58น้ำนะพี่น้อง ครับเอาเบิ่งเลข3ตัวพี่น้อง 1 5 8 150นะครับ ครับเน้น150พี่น้อง ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันพุธที่ 4 ธันวาคม 2567นะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาพ่อช่างคม บนล่างวิ่งรูด 4 กับ 5 เน้นที่ 5 ครับชุดวินเพิ่นกับ890นะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่ 48 49 40 58 59 50 เน้น 59 50 ครับส่วนเลข3ตัวกัน158 150เนาะพี่น้องเนาะตัวเน้นพร้อมนะครับ เอาคอยปังปังคอยเข่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับเนาะ ครับเอาจะลืมนะพี่น้องเด้อเขามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ขอ FC ทุกคนนะครับเด้อโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม